ยังมีสำนวนที่ใช้แทนวลี hurry up นะที่แปลว่ารีบๆหน่อย ซึ่งผมได้เคยทำไปแล้วใน part แรกนะฮะ ซึ่ง part เนี้ยผมต้องบอกเลยว่ามันจะมีบางคำหรือว่ามีประโยคบางประโยคที่มันดูยากหน่อย เพราะว่ามันแปลไม่ตรงตัวมันเป็นสำนวน อย่างมากๆนะฮะสำนวนสำนวนเลยแหละแต่จริงๆแล้วอันก่อนหน้านี้มันก็สำนวนเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นคำสั้นๆกว่านะฮะก็จะมีเหลืออีก สี่สำนวนที่จะมาให้ดูกันวันนี้ ในความหมายที่ใช้แทน hurry up นะฮะเวลาที่จะบอกใครให้รีบๆหน่อยได้ อันนี้เป็นเป็นอะไรที่ฝอมากๆครับ เป็นแบบฝรั่งมากเลยแบบสำนวนที่คนไทยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้กัน เอามาเป็นความรู้ไว้ครับเผื่อได้ไปใช้กับฝรั่งที่เมืองนอกอะไรเงี้ยนะ อันแรกนะฮะ snap it up snap it up snap it up นะฮะ ซึ่งก็ไม่ต้องไปแปลตรงตัวบอกแล้วสำนวนพวกนี้ไม่ต้องแปลตรงตัวนะฮะ ถึงแม้ว่า snap จะมีความหมายหลายอย่างมากๆนะฮะอือมันก็คล้ายๆเหมือนกับตะครุบมันเร็วๆอะไรเงี้ยนะ snap it up ตะครุบหรือหยิบฉวยขึ้นมา เพราะ snap มันแปลว่าหยิบฉวยหรือตะครุบสิ่งของบางอย่างบางทีก็เหมือนกับการถ่ายรูปแบบเร็วๆอะกดแบบ snapshot อย่างเงี้ยนะฮะอืมก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าให้แปลว่า hurry up ได้เลย snap it up นะครับสำนวนที่สอง shake a leg shake a leg นะฮะ shake a leg นะฮะเขย่าขาสั่นขาตัวเองนี่แหละ ก็คือเป็นแปลว่าให้รีบๆหน่อยเขย่าขาเตรียมตัววิ่งนะ shake a leg นะฮะสำนวนที่สามต่อไป Let's pick up the pace. Let's pick up the pace นะฮะคล้ายๆเหมือนกับให้เร่งฝีเท้าอะ pick up the pace เพราะ pace มันแปลว่าฝีเท้าการก้าวเดินนะฮะ Let's pick up the pace นะฮะโอเค อีกสำนวนหนึ่งที่สี่ก็คือ Just put your skates on. Just put your skates on. ใส่สเก็ตของคุณซะนะฮะสเก็ตก็คือรองเท้าที่มีล้อนะสำนวนอันนี้ Just put your skates on นะฮะสเก็ตเติม s ด้วยนะ มีสองข้าง ก็มีความหมายเท่ากับ hurry up เช่นเดียวกัน เร่งให้เพื่อนรีบใส่รองเท้าสเก็ตซะรีบๆไปกันเร็วๆ hurry up เป็นไงฮะสำนวนภาษาอังกฤษนะฮะแปลไม่ตรงตัวนะรู้แค่ว่าถ้ามีประมาณมาอย่างนี้ก็ให้แปลไปตามที่บอกไป ครับผม นี่แหละครบแล้ว ขอบคุณมากที่ติดตามที่ชมนะฮะ ถ้ามีประโยชน์ก็แชร์ไปนะฮะ See you. Bye bye.